เปลี่ยนใหม่ใหม่ เอาเลยเอาเลย
จับนี่เหรอ อ้าว
จับเดียวกันนะ
ดังมันมาเที่ยงเลยว่ารับ
เที่ยงในได้ไหมอ่อน
ดังแล้วโป๊กเนี่ยมันเที่ยงเลยไปมันไปอะไรก็ยากมัน เอ้า
มีกรรมเวรกันกันเลย เถิดสเปสตาปยาปะเข้า เป็น เข้าได้ จงเป็นผู้อย่าได้เบียดเบียนกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดสเปสตา อันนี้ข้าววัตถุสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นขอจงเป็นผู้อย่าได้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายเลยสเปสตาปสี สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นผู้อย่าได้ขาดตายพ้นจากทุกภัยพยานตรายทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดสเปสตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นผู้อย่าได้
มันเลี้ยวแล้วเลี้ยว
ผู้ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยจงเป็นสุขเป็นสุขจงเป็นสุขเป็นสุขทุกทั่วหน้ากันเถิด
โอ้ย
อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเตเตตัสสะปะสตาเทวามนุสานันยาวชีวังสุขีพุทธังอรหังสุติสิบนิ้วพนมไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าและทางที่ใต้ทั้งหลายทุกเท้าสไน
ไปจะไฟอ่อน แก่จะพ่อมันก็ยังแก่เนาะ
โลกาตั้งใจทำบุญให้ทานจะแผ่ไมตรีถึงที่ไหนแผ่ไปสู่ฟ้าฟ้าถึง
แก่ โอ้ยโตก็จะไปแปลงนั้น
ถึงมา ใต้ ถึงในบาดาลหม้อของจักรวาล
เอาไม่แก้เพชรแห้งเท่าแห้งแก่อายุร้อยปีพันปีก็ว่าไปแล้ว
ชาอาจารย์ชาติกาภูมิป่าทุกแม่ของพระทุ่งรักษาจิตใจลงมา ท่านผู้มีฤทธิ์ Janlan Chanel คงคาลง
อ้าวมัน
มา เทวา
มันบ่แข็ง
เทพ
ได้บ่เท่าบ่แก่มันตายแล้วไม่อ่อน
นาค ขอจงเป็นผู้พยานทำบุญให้ทานไปสู่
โอ้คนละอย่างแม่เขาเว้านั้นเขาเว้าในนี้มันก็กล้า
ทาง ต้องผ่านอากาศถึงสายทุกท่านบิดาอากาศบรรพตของผู้ในโอกาสเจ้าไปเจ้าป่าเจ้ากรุงพาลี
ก็อยู่เดียว
จำแผ่ไมตรีกรวดน้ำส่งไปพระราหูพระเกศพระผู้วิเศษกรวดน้ำส่งไปพระยายมพระเวสสุวรรณพระกาศเจ้า